หลบไกลจัง
บังคับไม่ได้จริงๆ
คัน นู้นมา ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากๆเลยเนาะ
ใช่คนนี้คนจะไปเข้าทางนี้ เดี๋ยวคนจะไปดูหลุม
เหรอ คุณจะไปดูหลุมตา
ไปดูหลุม ไปด้วยกัน ไปด้วยกันกับตากับแม่
อือหือ
ได้อยู่ก็ยังได้อยู่นะ แต่มันบังคับไม่ค่อยได้สิ
<laughs>
บังคับไม่ค่อยได้
เดี๋ยวเราหลบข้างทางไหนดี
เดี๋ยว
หวังว่าโซ่จะไม่หลุดอีกนะ <laughs>
สุดได้เหรอแม่
ครับ สุดไหนอะลูก หลบไกลจัง หวังว่าจักรยานเราจะรอดนะ จักรยานเรารอดไหม
รอด
รอด
ปัง
รอด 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 รอด
ทำไมช้าๆเอาเลยล่ะแม่ บังคับไม่ได้จริงๆ
<laughs> คันส้มไหมลูก เนาะ โอเคเนาะพื้นมันไม่เรียบอะค่ะ
ไม่เอา
ลองไป
นี่
<laughs>
ไปได้อยู่แม่ไปได้อยู่
ได้อยู่นะ เราเว้นระยะให้ล้อแซงได้สิลูก
ได้อยู่ เดี๋ยว
ให้มันไม่นูนอะ แม่ดัน ว้าว
คราวนี้ไปได้แล้วแม่ ไปได้แล้วแม่
เอ๊ไปได้ยัง
ยัง
ยังเหรอ
น่าจะใกล้ปีนแล้วล่ะแม่
<laughs> ใกล้ปีนยัง
มันจะไปแล้ว สองคันเลยสวนกันด้วย สวนกันด้วย
สวนกันด้วยโอ้ โอ้บิ๊กเบิ้มกับบิ๊กเบิ้ม
โอ้แล้วว่าเราไม้ลายแค่นี้แหละ
<laughs> เราฝากจักรยานไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเดินเท้าเข้าไปต่อ เราจะเดินเท้าเข้าไป
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
จะเอาจักรยานไป
เอาจักรยานไป
แล้วคราวนี้แม่คนดันหลัง
แม่ดันหลังหรือนี่
ไม่เป็นไรยาย ให้แม่ดันหลัง ซิกแซกซิกแซก โอ้หมอนมันคันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะโอ้โหก็ดำใหญ่เลยลูก มันก็ตักใหญ่เลย ว้าวได้ดูใกล้
แต่ใกล้ๆมันดังปิ้นนะ
<laughs> ปิ้นก็ไม่เป็นไรปิ้นนิดเดียวเอง
มันตกใจ
โอ้
จะปิ้นแล้วแม่
ปิ้นแล้วเหรอ
ทางนู้นมาแม่
ทางนู้นมา ทางนู้นมา <laughs>
แล้วเจ้านี่แหละลุงเอาพวกเอาไว้ที่
รอ เรียบร้อย Ready to take off. อีกคันเป็นไงลูก Ready to landing ใช่ไหม มันใช่เครื่องบินไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า บ๊ายบาย บ๊ายบา
หายนะสิ
ย เอา bye bye บิ๊กเบิ้ม bye bye
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไงอ่ะ
แม่อุ้มที
แม่อุ้ม <laughs> เออ